ไพรวัลย์เคลื่อนไหวถึงเจ้าคุณอุทัยหลังไม่ได้ครองวัดสร้อยทองจากกรณีการประชุมมหาเถรสมาคมมีมติครั้งที่ สี่ทับสองห้าหกห้า มีมติเรื่องการแต่งตั้งเจ้าอาวาสพระอารามหลวงจำนวน ห้าสิบ รูปพบว่าไม่มีรายชื่อเจ้าคุณอุทัยดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดสร้อยทองโดยลำดับที่ สี่สิบ มีชื่อพระศรีปริยัติสุธีอายุ ห้าสิบ ปีพรรษา ยี่สิบเจ็ด ปริญญาธรรม เก้า ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดสร้อยทองให้ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดสร้อยทองพระอารามหลวงชั้นตรีชนิดสามัญซึ่งไม่ใช่ชื่อเจ้าคุณอุทัยตามที่สองอดีตพระนักเทศน์ชื่อดังไพรวัลย์สมปองสนับสนุนมาตลอดซึ่งล่าสุดทางด้านของไพรวัลย์วรรณบุตรได้ออกมาโพสต์ข้อความเคลื่อนไหวถึงประเด็นนี้โดยระบุว่าถึงไม่ได้ครองวัดแต่เกล้ามั่นใจว่าในทุกทิวาและราตรีกาลพระเดชพระคุณเป็นผู้ครองศีลครองธรรมสม่ำเสมอทีเดียวถึงไม่ได้ครองวัดแต่เกล้ามั่นใจพระเดชพระคุณครองใจลูกศิษย์ลูกหาผู้มีความกตัญญูรู้คุณหมู่มากทีเดียวทั้งญาติโยมคนวัดล้วนเคารพรักพระเดชพระคุณเป็นที่ยิ่งถึงมิรุ่งเรืองด้วยยศตำแหน่งแต่พระเดชพระคุณรุ่งเรืองดีแล้วขอรับรุ่งเรืองในพระศาสนาและพระธรรมวินัยของพระชินวรเจ้าความเป็นปราชญ์มิได้วัดด้วยตำแหน่งหน้าที่ความเป็นเมธีเปรียบด้วยเนื้อแท้ทองนพเก้าผ้าขี้ริ้วเปื้อนคูดย่อมเปื้อนแต่ตัวของผ้าคีริ้วเองแม้นำไปห่อพันทองนพเก้าคูดก็หาซึมเข้าเนื้อทองนพเก้าเช่นนั้นได้ไม่สะอาดดีแล้วครับสะอาดดีแล้วความผ่องแผ้วพิสูจน์ด้วยเนื้อธรรมที่อยู่ในใจพระจันทร์พ้นเมฆหมอกย่อมงามกระจ่างฉันใดปราชญ์เมธีผู้มีธรรมเป็นเครื่องอยู่ภายในย่อมสุขสกาวสดใสฉันนั้นเหมือนกับพระพุทธองค์ตรัสไว้ชัดว่ากลิ่นของดอกไม้หอมย่อมฟุ้งไปได้แต่ที่ตามลมเท่านั้นหากแต่กลิ่นแห่งศีลและคุณธรรมย่อมฟุ้งไปทั่วทุกสารทิศทีเดียวหอมครับหอมกลิ่นหอมขจรทุกครั้งไม่ว่ายามใดที่ก้าวนึกถึงคุณธรรมของพระเดชพระคุณผู้เป็นพ่อ แฮชแท็ก กราบเท้าเจ้าคุณอาจารย์ครับขอขอบคุณข้อมูลจาก ทีนิวส์ ขอบคุณค่ะ